คุณรู้ไหมคะ มนุษย์เราเก่งเรื่องอะไรที่สุด มนุษย์เรานั้นเก่งเรื่องการสร้างข้อแก้ตัวให้กับตัวเองเป็นที่สุด วันนี้ฉันเหนื่อย พรุ่งนี้ค่อยเริ่มดีกว่า ฉันยังไม่พร้อม แล้วคุณล่ะ มีข้อแก้ตัวอะไรให้กับสิ่งที่ยังไม่ได้ลงมือทำ คุณเคยถามตัวเองบ้างไหมว่าทำไมคนอื่นถึงทำสำเร็จ ในขณะที่เรายังวนเวียนอยู่กับจุดเดิมๆ ทำไมบางคนถึงมีแรงผลักดันตัวเองได้ทุกวัน ในขณะที่เรารู้สึกเหนื่อยล้า ท้อแท้ และอยากยอมแพ้ จริงๆ แล้วคำตอบมันอาจไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่คิดนะคะ เพราะปัญหาที่แท้จริงไม่ใช่เรื่องของแรงบันดาลใจ แต่เป็นเรื่องของวินัยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงความจริงที่หลายคนอาจไม่อยากได้ยิน แต่เป็นสิ่งที่ทุกคนจำเป็นต้องรู้นะคะ คิดดูสิคะ วันนี้คุณอาจรู้สึกเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ มีเป้าหมายชัดเจน มีความฝันยิ่งใหญ่ แต่พรุ่งนี้ล่ะ อีกหนึ่งสัปดาห์ล่ะ หรืออีกหนึ่งเดือนข้างหน้า คุณจะยังรู้สึกเหมือนเดิมอยู่ไหม Steve Jobs เคยกล่าวไว้ว่า "If you're working on something that you really care about, you don't have to be pushed. The vision pulls you." ถ้าคุณกำลังทำสิ่งที่คุณรัก และใส่ใจจริง ๆ คุณไม่จำเป็นต้องให้ใครมาคอยผลักดัน เพราะวิสัยทัศน์ของคุณจะดึงคุณไปข้างหน้าเอง ซึ่งเป็นความจริงครึ่งหนึ่งนะคะ วิสัยทัศน์หรือภาพฝัน จะช่วยดึงดูดเรา แต่ในความเป็นจริงมันยังต้องอาศัยอะไรอีกอย่างหนึ่ง เพราะแรงบันดาลใจมันเป็นแค่ประกายไฟเริ่มต้น แต่วินัยต่างหากที่จะเป็นเชื้อเพลิง ที่ทำให้ไฟนั้นลุกโชนอย่างต่อเนื่อง ทุกคนคิดว่าจริงไหมคะ ลองนึกถึงครั้งล่าสุดที่คุณเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างด้วยความกระตือรือร้น อาจจะเป็นการออกกำลังกาย การเรียนทักษะใหม่ หรือการเริ่มโปรเจกต์สำคัญ แล้วคุณทำมันได้นานแค่ไหน ก่อนที่แรงบันดาลใจนั้นจะเริ่มค่อยๆ จางหายไป จริงๆ นะคะ เราทุกคนล้วนเคยผ่านจุดนั้นมาแล้ว จุดที่เราเริ่มต้นได้ดี แต่จบลงด้วยความล้มเหลว ไม่ใช่เพราะเราไม่มีความสามารถ ไม่ใช่เพราะเราไม่ฉลาดพอ และไม่ใช่เพราะเราไม่มีโอกาส แต่เป็นเพราะเราขาดสิ่งสำคัญที่สุด นั่นคือ วินัย เรามักจะรอให้ตัวเองรู้สึกพร้อม รอให้มีแรงบันดาลใจมากพอ รอให้สถานการณ์เอื้ออำนวย แต่ความจริงก็คือ คนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต ไม่ได้รอให้ทุกอย่างลงตัว พวกเขาสร้างวินัยให้ตัวเอง ลงมือทำอย่างต่อเนื่อง แม้ในวันที่ไม่รู้สึกอยากทำเลยก็ตามทีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ว่าทำไมวินัยถึงสำคัญกว่าแรงบันดาลใจ และจะเปลี่ยนตัวเองจากคนที่รอแรงบันดาลใจ ให้กลายเป็นคนที่มีวินัยในตัวเองอย่างไร คุณพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือยังคะ เรื่องเล่าที่เราบอกตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า มันมีพลังมากกว่าที่คุณคิดนะคะ ฉันเริ่มพรุ่งนี้ดีกว่า แต่พรุ่งนี้นั้น มันไม่เคยมาถึงจริง ๆ ใช่ไหมคะ ฉันยังไม่มีเวลาพอ แต่เราทุกคนมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากัน ว่าไหม ฉันไม่มีแรงบันดาลใจพอ แต่คนที่ประสบความสำเร็จก็ไม่ได้มีแรงบันดาลใจตลอดเวลาเช่นกันนะคะ เคยสังเกตไหมคะ ว่าคนเราไม่เคยพูดถึงความสำเร็จของตัวเอง โดยใช้คำว่า โชคดี แต่มักจะใช้คำว่า พยายาม แต่เวลาพูดถึงความสำเร็จของคนอื่น เรากลับเห็นว่าพวกเขาโชคดี หรือมีพรสวรรค์มากกว่า คิดแบบนั้นหรือเปล่าคะ การต่อสู้กับความขี้เกียจ ความเคยชิน และความกลัว เป็นสิ่งที่เราทุกคนต้องเผชิญ ไม่มีใครสักคนที่ไม่เคยรู้สึกอยากยอมแพ้ ไม่มีใครสักคนที่ตื่นเต้นที่จะทำงานหนักทุกวัน แม้แต่อีลอน มัสก์หรือวอร์เรน บัฟเฟตต์ก็ยังมีวันที่พวกเขาไม่อยากลุกจากเตียง แต่สิ่งที่แตกต่างคือ พวกเขาก็ยังต้องลุกขึ้นมาทำมันอยู่ดี มีคำกล่าวของสตีเฟน คอวีย์ผู้เขียนหนังสือ Seven Habits of Highly Effective People บอกว่าเราเป็นอย่างที่เราทำซ้ำๆ ดังนั้นความเป็นเลิศจึงไม่ใช่การกระทำชั่วครั้งชั่วคราว แต่เป็นเพราะนิสัย นั่นคือเสน่ห์ของวินัยนะคะ มันไม่ได้ต้องการให้คุณเป็นคนพิเศษ มันไม่ได้ต้องการให้คุณมีความสามารถเหนือคนอื่น มันแค่ต้องการให้คุณทำสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่าทุกวัน เท่านั้นเอง แต่ทำไมเราถึงล้มเหลวในการสร้างวินัยให้ตัวเองล่ะ ข้อ หนึ่ง เรามักจะตั้งเป้าหมายที่ใหญ่เกินไป เราอยากเปลี่ยนชีวิตทั้งหมดภายในวันเดียว จากคนที่ไม่เคยออกกำลังกายเลย เราอยากวิ่งทุกวันวันละหนึ่งชั่วโมง ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ ข้อ สอง เราไม่อดทนกับความไม่สบายใจ เมื่อรู้สึกเบื่อ เหนื่อย หรือไม่อยากทำ เราก็ยอมแพ้ง่ายๆ เราเลือกที่จะทำตามความรู้สึกมากกว่าทำตามแผนที่วางไว้ ลองคิดดูสิคะ ถ้าคุณจะรอให้มีความรู้สึกอยากออกกำลังกายก่อน แน่นอนคุณจะไม่ได้ออกกำลังกายเลย จริงไหม ข้อ สาม เราเสพติดผลลัพธ์ทันที เราอยากเห็นความเปลี่ยนแปลงเร็วๆ พอไม่เห็นผลเราก็ท้อ แต่ความจริงคือ ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ต้องใช้เวลา เหมือนที่แองเจล่า ดักเวิร์ธ นักจิตวิทยา ผู้เขียนหนังสือ Grit เคยพูดไว้ว่า Enthusiasm is common, endurance is rare. ความกระตือรือร้นเป็นสิ่งที่หาได้ทั่วไป แต่ความอดทนต่างหากที่หายาก ข้อ สี่ เราไม่มีระบบรองรับความล้มเหลว เวลาที่พลาดไปหนึ่งวัน เราก็คิดว่าเอาวะพังแล้ว จัดหนักมันซะเลย แล้วก็เลิกทำไปเฉยเลย แทนที่จะคิดว่าวันนี้พลาดไปไม่เป็นไร พรุ่งนี้เริ่มใหม่ และสุดท้าย เรามักจะให้รางวัลตัวเองผิดวิธี ที่น่ากลัวที่สุดคือ เรามักจะให้รางวัลตัวเองด้วยสิ่งที่ทำลายเป้าหมายของเราเอง เช่น ฉันออกกำลังกายเสร็จแล้ว ฉันสมควรได้กินขนมหวานชิ้นใหญ่เพื่อเป็นรางวัลมันซะหน่อย จริงๆ แล้ว อุปสรรคใหญ่ที่สุดอยู่ในใจเราเองนะคะ เราชอบคิดว่าวินัยเป็นเรื่องยาก เป็นการลงโทษตัวเอง เป็นการบังคับตัวเอง แต่ลองมองอีกมุมหนึ่งสิคะ วินัยคือการให้ของขวัญกับตัวเองในอนาคต มันคือการที่คุณในวันนี้กำลังช่วยเหลือคุณในวันหน้า คุณในวันนี้กำลังทำให้ชีวิตของคุณในอีกหนึ่งปีข้างหน้า สองปีข้างหน้าหรือสิบปีข้างหน้า ดีขึ้น และนี่คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่มักจะลืมนึกถึง แล้วถ้าเรายังคงเป็นแบบเดิม ถ้าเรายังคงรอแรงบันดาลใจ ถ้าเรายังคงไม่สร้างวินัยให้ตัวเอง แล้วอะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ลองจินตนาการถึงตัวคุณเองในอีกสามปีข้างหน้านะคะ ถ้าคุณยังคงใช้ชีวิตแบบเดิม ทำสิ่งเดิมๆ คิดแบบเดิมๆ คุณจะเป็นอย่างไร คุณจะอยู่ที่ไหน คุณจะรู้สึกอย่างไรกับชีวิตของคุณ อาจฟังดูเป็นคำพูดที่รุนแรงนะคะ แต่ความจริงก็คือ การขาดวินัย ไม่ใช่แค่จะทำให้เราไม่ก้าวไปข้างหน้า แต่มันกลับจะทำให้เราถอยหลังอีกด้วย โลกไม่เคยที่จะหยุดนิ่ง คนอื่นกำลังพัฒนาตัวเองทุกวัน การที่เราอยู่เฉยๆ จึงไม่ใช่การอยู่ที่เดิม แต่เป็นการถอยหลังไปเรื่อยๆ เหมือนคนที่ยืนนิ่งๆ บนบันไดเลื่อนที่กำลังเคลื่อนลง ถ้าคุณไม่เดินขึ้น คุณก็จะลงไปเรื่อยๆ โดยไม่รู้ตัว ทุกคนคิดว่าจริงไหมคะ ผลกระทบของการขาดวินัยมีมากกว่าที่เราคิดนะคะ มันไม่ได้แค่ทำให้เราไม่บรรลุเป้าหมาย แต่มันยังส่งผลต่อทุกด้านในชีวิตของเราด้วย ประการแรก เราจะสูญเสียความเชื่อมั่นในตัวเอง ทุกครั้งที่เราสัญญากับตัวเองว่าจะทำอะไรสักอย่าง แต่แล้วก็ไม่ทำ เราไม่ได้แค่ทำให้ตัวเองผิดหวัง แต่เราทำลายความไว้เนื้อเชื่อใจที่มีกับตัวเองด้วย เรากำลังบอกตัวเองว่า ฉันเป็นคนที่พูดแล้วไม่ทำ ฉันไม่สามารถเชื่อใจตัวเองได้ ฉันเป็นคนล้มเหลว และเมื่อเวลาผ่านไป ความไม่เชื่อมั่นในตัวเองจะฝังลึกลงไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นวิธีคิดที่ติดตัวเรา จอห์น แม็กซ์เวลล์ นักเขียนและผู้นำด้านการพัฒนาตนเองระดับโลก เคยกล่าวไว้ว่า You'll never change your life until you change something you do daily. The secret of your success is found in your daily routine. คุณจะไม่มีวันเปลี่ยนชีวิตตัวเองได้ จนกว่าคุณจะเปลี่ยนสิ่งที่คุณทำทุกวัน ความลับของความสำเร็จอยู่ในกิจวัตรประจำวันของคุณนั่นเอง ประการที่สองเราจะติดกับดักของความเสียใจและคำว่า ถ้า ถ้าฉันเริ่มเก็บเงินตั้งแต่ ห้า ปีที่แล้ว ป่านนี้ฉันคงมีเงินเก็บเป็นล้านแล้ว ถ้าฉันออกกำลังกายตั้งแต่ปีที่แล้ว ป่านนี้ฉันคงมีสุขภาพดีแล้ว ถ้าฉันเริ่มเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ตั้งแต่ตอนนั้น ป่านนี้ฉันคงก้าวหน้าในอาชีพแล้ว คำว่าถ้าเป็นคำที่เจ็บปวดที่สุดในภาษามนุษย์นะคะ มันเต็มไปด้วยความเสียใจและความเสียดาย เป็นความรู้สึกที่ไม่มีใครอยากที่จะเผชิญใช่ไหมคะ น่าเศร้าที่คนส่วนใหญ่จะไม่ตระหนักถึงผลกระทบของการขาดวินัย จนกว่าจะสายเกินไป จนกว่าจะมาถึงจุดที่พวกเขามองย้อนกลับไปด้วยความเสียใจ ประการที่สามเราจะถูกควบคุมโดยอารมณ์ความรู้สึกชั่วขณะ เมื่อเราไม่มีวินัย เราจะถูกควบคุมโดยอารมณ์ ความรู้สึกของเราในแต่ละวัน วันไหนรู้สึกดีก็ทำ วันไหนรู้สึกแย่ก็ไม่ทำ ซึ่งเป็นวิธีที่อันตรายมากในการใช้ชีวิต เพราะอารมณ์ของคนเราไม่เคยคงที่ มันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา มิเชล โอบามาเคยพูดเอาไว้อย่างน่าสนใจว่า "Success isn't about how much money you make. It's about the difference you make in people's lives." ความสำเร็จไม่ได้วัดจากจำนวนเงินที่คุณหาได้ แต่มันวัดจากการที่คุณสร้างความเปลี่ยนแปลงในชีวิตของผู้คนต่างหาก แต่จะทำให้เกิดขึ้นได้อย่างไร ถ้าเราไม่มีวินัยที่จะลงมือทำอย่างต่อเนื่อง ประการที่ สี่ เราจะพลาดโอกาสดีๆ ในชีวิต การขาดวินัยไม่ได้แค่ทำให้เราอยู่กับที่ แต่มันทำให้เราพลาดโอกาสดีๆ ที่จะเข้ามาในชีวิตด้วย เพราะโอกาสมักจะมาหาคนที่พร้อมเสมอ คนที่มีวินัยในการพัฒนาตัวเอง คนที่มีความรู้ความสามารถ คนที่มีผลงานไม่ใช่คนที่ยังไม่พร้อม ยังไม่มีความสามารถ หรือยังไม่เริ่มต้นอะไรเลย ลองคิดถึงโอกาสดีๆ ที่คนรอบตัวคุณได้รับ แล้วคุณคิดว่าทำไมฉันถึงไม่ได้โอกาสแบบนั้นบ้าง คำตอบอาจเป็นเพราะคุณยังไม่ได้สร้างวินัยให้ตัวเองในการเริ่มลงมือทำอะไรบางอย่างอย่างต่อเนื่อง จนถึงจุดที่คุณพร้อมจะคว้าโอกาสเหล่านั้นก็เป็นได้ ประการสุดท้าย และอาจเป็นสิ่งที่เจ็บปวดที่สุด เราอาจจะไม่มีวันได้เป็นคนที่เราอยากจะเป็นได้เลย มีคำกล่าวที่น่าคิดมากๆว่า ความเจ็บปวดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต ไม่ใช่การล้มเหลว แต่เป็นการไม่ได้เป็นคนที่เราสามารถเป็นได้ ลองนึกถึงศักยภาพที่แท้จริงของคุณสิคะ ถ้าคุณมีวินัยในการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง คุณคิดว่าอีก ห้า ปี สิบ ปี หรือ ยี่สิบ ปีข้างหน้า คุณจะกลายเป็นคนแบบไหน คุณจะสามารถทำอะไรได้บ้าง คุณจะมีผลกระทบต่อโลกใบนี้ได้มากแค่ไหน การไม่ได้เป็นในสิ่งที่เราสามารถเป็นได้ เป็นความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ใช่แค่สำหรับตัวเราเอง แต่สำหรับคนที่เรารัก คนรอบข้าง และโลกใบนี้ด้วย แต่ไม่ใช่ว่าเราจะทำอะไรไม่ได้แล้วนะคะ ความมหัศจรรย์ของการตัดสินใจเริ่มต้นใหม่ คือมันไม่เคยสายเกินไป วันนี้คุณยังสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ ยังสามารถตัดสินใจเปลี่ยนแปลงได้ ยังสามารถเริ่มสร้างวินัยให้ตัวเองได้ เพราะสิ่งที่สำคัญไม่ใช่ว่าคุณควรจะเริ่มต้นตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่คือคุณพร้อมจะเริ่มต้นเดี๋ยวนี้หรือยัง ทีนี้เรามาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดกันแล้วนะคะ วิธีการสร้างวินัยให้ตัวเอง และเปลี่ยนจากคนที่รอแรงบันดาลใจให้เป็นคนที่ลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะรู้สึกยังไงก็ตาม ฟังดูยากใช่ไหมคะ แต่ความจริงแล้วมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ นักวิทยาศาสตร์และนักจิตวิทยาได้ศึกษาเรื่องนี้มาเป็นเวลานาน และพบว่ามีหลักการที่ใช้ได้จริง ที่จะช่วยให้เราสร้างวินัยให้ตัวเองได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาแรงบันดาลใจหรือแรงจูงใจมากนัก ฉันจะแบ่งปันหลักการเหล่านี้ให้คุณฟังนะคะ แต่ต้องเตือนไว้ก่อนว่า มันไม่มีสูตรวิเศษ ไม่มีปุ่มลัด ไม่มีวิธีลับที่จะทำให้คุณมีวินัยได้ภายในชั่วข้ามคืน มีแต่หลักการพื้นฐานที่ได้ผลจริง ที่ต้องอาศัยความอดทนและความสม่ำเสมอว่าไหมคะ หลักการแรก เริ่มทำจากเล็กๆ แต่ทำทุกวัน หนึ่งในความผิดพลาดที่ใหญ่ที่สุดของคนที่พยายามสร้างวินัยให้ตัวเองคือ พวกเขาเริ่มต้นทำมากหรือหนักเกินไป มีคำกล่าวที่สวยงามของเดสมอนด์ ทูตูที่บอกว่า "There is only one way to eat an elephant, a bite at a time." มีเพียงวิธีเดียวเท่านั้นที่จะกินช้างได้ทั้งตัว คือเราต้องกินทีละคำเท่านั้นค่ะ ลองคิดดูนะคะ ถ้าคุณไม่เคยวิ่งเลย แล้วตั้งเป้าว่าจะวิ่งทุกวันวันละ สิบ กิโลเมตร คุณคิดว่าคุณจะทำได้นานแค่ไหน อาจจะแค่ สองถึงสาม วัน หรืออาจจะแค่วันเดียว แล้วคุณก็จะหยุด เพราะมันยากเกินไป เจ็บเกินไป และใช้เวลามากเกินไป คุณว่าจริงไหมล่ะคะ แต่ถ้าคุณเริ่มจากการวิ่งแค่ ห้า นาทีต่อวัน และทำแบบนี้ทุกวัน ไม่มีข้อแม้ ไม่มีข้อยกเว้น แล้วค่อยๆ เพิ่มเป็น สิบ นาที สิบห้า นาที และมากขึ้นไปเรื่อยๆ โอกาสที่คุณจะทำได้ต่อเนื่องจะสูงขึ้นมากกว่ามาก นาวาล ราวิคาน นักลงทุนและผู้ประกอบการชื่อดัง เคยพูดไว้ว่า ความสม่ำเสมอคือสิ่งสำคัญที่สุด ถ้าคุณสามารถทำอะไรสักอย่างได้อย่างสม่ำเสมอ เป็นเวลานานพอ ผลลัพธ์ก็จะเกิดขึ้นเอง เคล็ดลับคือทำให้มันง่ายจนคุณไม่มีข้อแก้ตัวที่จะไม่ทำ ทำให้มันเล็ก จนคุณแทบจะรู้สึกอายที่จะไม่ทำมัน แต่ทำทุกวัน ไม่มีข้อยกเว้น เข้าใจไหมคะ หลักการที่ สอง สร้างระบบไม่ใช่ตั้งเป้าหมาย เป้าหมายมีไว้กำหนดทิศทาง แต่ระบบต่างหากที่จะทำให้คุณไปถึงจุดหมาย ลองคิดดูว่า ถ้าคุณตั้งเป้าว่าอยากลดน้ำหนัก สิบ กิโลกรัม เป้านี้จะช่วยให้คุณรู้ว่าคุณอยากไปที่ไหน แต่มันไม่ได้บอกคุณว่าจะไปที่นั่นได้อย่างไร แต่ถ้าคุณสร้างระบบเช่น ฉันจะออกกำลังกายทุกเช้า วันจันทร์ พุธ ศุกร์ เวลาหกโมงสามสิบนาที เป็นเวลา สามสิบ นาที ฉันจะเตรียมอาหารสุขภาพสำหรับสัปดาห์ในทุกวันอาทิตย์ ฉันจะดื่มน้ำอย่างน้อย สอง ลิตรทุกวัน ระบบพวกนี้จะช่วยให้คุณไปถึงเป้าหมายได้โดยอัตโนมัติ ระบบที่ดีคือ ระบบที่ทำให้คุณไม่ต้องคิดมาก คุณแค่ทำตามมัน วันแล้ววันเล่า โดยไม่ต้องตัดสินใจใหม่ทุกวัน ไม่ต้องอาศัยแรงจูงใจ ไม่ต้องรอแรงบันดาลใจ หลักการที่ สาม สร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อความสำเร็จ สภาพแวดล้อมมีอิทธิพลต่อพฤติกรรมของเรามากกว่าที่เราคิดนะคะ ถ้าคุณอยากมีวินัยในการอ่านหนังสือ แต่คุณวางโทรศัพท์ไว้ข้างๆหนังสือ คุณคิดว่าคุณจะอ่านหนังสือได้นานแค่ไหน ก่อนที่จะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเล่น รู้ตัวอีกทีก็ผ่านไปเป็นชั่วโมงแล้ว ถ้าคุณอยากตื่นเช้าออกกำลังกาย แต่ชุดออกกำลังกายของคุณถูกเก็บไว้ในที่ที่หายาก คุณคิดว่าคุณจะมีแรงจูงใจมากแค่ไหนที่จะลุกขึ้นมาค้นหาในตอนเช้าตรู่ พอหาไม่เจอ เราก็จะเริ่มหาข้อแก้ตัวให้กับตัวเองว่า หาไม่เจอเอาไว้พรุ่งนี้ละกัน เทคนิคง่าย ๆ คือ วางสิ่งที่คุณอยากทำให้เห็นชัด และหยิบใช้ง่าย ซ่อนสิ่งที่เป็นอุปสรรคให้ไกลจากสายตาและเข้าถึงยาก เตรียมทุกอย่างให้พร้อมล่วงหน้า ลดแรงเสียดทานในการเริ่มต้น นึกถึงตัวเองเหมือนเป็นสถาปนิก ที่กำลังออกแบบชีวิตของคุณนะคะ คุณสามารถออกแบบสภาพแวดล้อม ให้มันง่ายที่จะทำสิ่งที่ดี และยากที่จะทำสิ่งที่ไม่ดี หลักการที่ สี่ ใช้พลังของความเคยชิน พฤติกรรมที่เราทำซ้ำๆจะกลายเป็นนิสัย และเมื่อมันกลายเป็นนิสัยแล้ว เราจะทำมันได้โดยอัตโนมัติ โดยแทบไม่ต้องใช้ความพยายามเลยล่ะค่ะ เอลิอุด คิปโชเกนักวิ่งมาราธอนที่เก่งที่สุดในโลก คนแรกที่วิ่งมาราธอนได้ต่ำกว่า สอง ชั่วโมง มีปรัชญาการใช้ชีวิตที่น่าสนใจมาก เขากล่าวไว้ว่า Only the disciplined ones in life are free. If you are undisciplined, you are a slave to your moods and your passions. คนที่มีวินัยเท่านั้นที่จะมีอิสรภาพในชีวิต แต่ถ้าคุณไม่มีวินัย คุณก็จะเป็นทาสของอารมณ์และความหลงใหลของตัวเองไปตลอด เขาฝึกซ้อมทุกวันด้วยความเรียบง่าย ไม่เคยข้ามการฝึก แม้จะชนะการแข่งขันระดับโลกแล้วก็ตาม ความสำเร็จของเขาไม่ได้มาจากพรสวรรค์เพียงอย่างเดียว แต่มาจากการทำซ้ำๆอย่างมีวินัย จนกลายเป็นธรรมชาติของเขาไปแล้ว เคล็ดลับในการสร้างนิสัยใหม่คือ ผูกมันเข้ากับนิสัยที่มีอยู่แล้ว เช่น ถ้าคุณอยากมีวินัยในการดื่มน้ำมากขึ้น คุณอาจจะตั้งกฎง่าย ๆ ว่า ทุกครั้งที่ฉันเข้าห้องน้ำ ฉันจะดื่มน้ำหนึ่งแก้ว หรือถ้าคุณอยากมีวินัยในการออกกำลังกาย คุณอาจจะตั้งกฎว่า ทุกครั้งที่ฉันแปรงฟันตอนเช้า ฉันจะทำท่าสควอตสิบครั้ง เมื่อคุณทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ สิ่งที่เคยยากจะค่อยๆ กลายเป็นอัตโนมัติ และเมื่อมันกลายเป็นอัตโนมัติแล้ว คุณจะไม่ต้องใช้พลังใจในการทำมันอีกต่อไป เหมือนเครื่องบินที่ใช้ระบบออโต้ไพลอต นี่คือความมหัศจรรย์ของการสร้างนิสัย ในตอนแรกคุณต้องฝืนใจตัวเองเพื่อสร้างนิสัย แต่ในที่สุดนิสัยจะเป็นตัวสร้างคุณ หลักการที่ ห้า เลือกวินัยที่คุณรัก หลายคนมองว่า วินัยคือการบังคับตัวเองให้ทำในสิ่งที่ไม่ชอบ แต่นั่นไม่ใช่วินัยที่ยั่งยืน วินัยที่ยั่งยืนคือการทำสิ่งที่คุณรัก แต่ทำอย่างมีระบบและทำอย่างสม่ำเสมอ โพโล โคเอโล นักเขียนชื่อดัง ผู้เขียนหนังสือ The Alchemist เคยกล่าวไว้ว่า When you want something, all the universe conspires in helping you to achieve it. เมื่อคุณต้องการอะไรสักอย่าง อย่างแท้จริง ทั้งจักรวาลจะร่วมมือกันช่วยให้คุณสมหวัง ถ้าคุณอยากมีวินัยในการออกกำลังกาย ลองหากิจกรรมที่คุณสนุกกับมัน อาจจะเป็นเต้น เล่นบาสเกตบอล ว่ายน้ำ หรือปีนเขา แทนที่จะบังคับตัวเองไปวิ่ง ถ้าคุณอยากมีวินัยในการอ่านหนังสือ เลือกหนังสือที่คุณสนใจจริง ๆ แทนที่จะอ่าน เพราะคนอื่นบอกว่าควรอ่าน การมีวินัยไม่ได้หมายความว่าคุณต้องทำในสิ่งที่คุณเกลียด แต่มันหมายถึงการทำในสิ่งที่จะนำคุณไปสู่เป้าหมายระยะยาวของคุณ แม้ว่าในบางวันคุณอาจจะไม่มีแรงจูงใจก็ตาม หลักการสุดท้าย ให้อภัยตัวเองเมื่อล้มเหลว เราทุกคนล้วนมีวันที่พลาด มีวันที่เราขี้เกียจ มีวันที่เราอ่อนแอ มีวันที่เราละเลย แต่สิ่งที่แยกคนที่ประสบความสำเร็จออกจากคนที่ล้มเหลวคือ วิธีที่พวกเขาจัดการกับความล้มเหลว เมื่อคุณพลาดจงอย่ามัวแต่โทษตัวเอง อย่าตำหนิตัวเอง อย่าหมดกำลังใจ แต่ให้ยอมรับว่ามันเกิดขึ้นได้ ให้อภัยกับตัวเอง และกลับมาเริ่มต้นใหม่ในวันพรุ่งนี้ วินัยไม่ได้เกิดจากการไม่เคยล้มเหลว แต่เกิดจากการลุกขึ้นมาใหม่ทุกครั้งที่ล้มลง นั่นคือหัวใจของคำว่าวินัย คุณรู้ไหมคะ นักวิทยาศาสตร์พบว่า คนที่ประสบความสำเร็จในการเปลี่ยนแปลงนิสัย ไม่ได้ล้มเหลวน้อยกว่าคนอื่น แต่เพราะพวกเขากลับมาเริ่มต้นใหม่เร็วกว่าเท่านั้นเอง แทนที่จะคิดว่า ฉันพลาดไปแล้ว ฉันล้มเหลวแล้ว ให้คิดว่า ฉันพลาดไปหนึ่งวัน แต่พรุ่งนี้ฉันจะกลับมาใหม่ นี่คือหลักการสำคัญที่จะช่วยคุณสร้างวินัยให้ตัวเองได้ โดยไม่ต้องรอแรงบันดาลใจ แต่ท้ายที่สุด สิ่งสำคัญที่สุดคือ คุณต้องเริ่มต้น ไม่มีคำแนะนำ ไม่มีหลักการ ไม่มีเทคนิคที่จะช่วยคุณได้ ถ้าคุณไม่เริ่มต้น และวันนี้คือวันที่ดีที่สุดที่จะเริ่มต้นทำ ตอนนี้เราเข้าใจแล้วว่า วินัยนั้นสำคัญกว่าแรงบันดาลใจ แต่อย่างไรก็ตาม ยังมีเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่เราต้องเข้าใจนะคะ แรงบันดาลใจและวินัยจริงๆ แล้วไม่ได้ต่อต้านกัน แต่เป็นพลังที่เสริมซึ่งกันและกัน แรงบันดาลใจช่วยจุดประกายความฝัน วินัยช่วยทำให้ความฝันเป็นจริง แรงบันดาลใจบอกเราว่า เราจะไปที่ไหน วินัยบอกเราว่าเราจะไปถึงที่นั่นได้อย่างไร แรงบันดาลใจเป็นเหมือนลมที่พัดใบเรือ วินัยเป็นเหมือนหางเสือที่กำหนดทิศทาง สิ่งสำคัญที่ต้องเข้าใจคือ เราไม่สามารถพึ่งพาแรงบันดาลใจเพียงอย่างเดียวได้ เพราะแรงบันดาลใจมักจะมาแล้วก็ไป เหมือนคลื่นที่ซัดเข้ามาแล้วก็ซัดออกไป แต่วินัยคือสมอเรือที่จะยึดเราไว้ ไม่ให้ถูกพัดพาไปตามกระแสน้ำ แอนโทนี โรบินส์ ผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาตนเองระดับโลก เคยกล่าวไว้ว่า It's not what we do once in a while that shapes our lives. It's what we do consistently. ไม่ใช่สิ่งที่เราทำเป็นครั้งคราวที่หล่อหลอมชีวิตของเรา แต่เป็นสิ่งที่เราทำอย่างสม่ำเสมอต่างหากล่ะ ลองคิดดูนะคะ ทำไมคนที่มีพรสวรรค์มากมาย ถึงไม่ประสบความสำเร็จ ทำไมคนที่มีความฝันยิ่งใหญ่ ถึงไม่เคยได้ทำตามความฝันนั้น ทำไมคนที่รู้ว่าต้องทำอะไร ถึงไม่ทำสิ่งนั้น คำตอบคือ พวกเขารอแรงบันดาลใจ พวกเขารอความรู้สึกพร้อม พวกเขารอจังหวะที่เหมาะสม แต่จังหวะที่เหมาะสมที่สุดคือตอนนี้ และความพร้อมที่แท้จริงไม่ได้มาจากความรู้สึก แต่มาจากการตัดสินใจ แน่นอนว่าวินัยไม่ใช่เรื่องง่าย มันต้องใช้ความพยายาม ต้องใช้แรงกาย แรงใจ เวลา และความอดทน และนั่นคือสิ่งที่ทำให้มันมีค่า ถ้ามันง่ายทุกคนก็จะทำได้ แล้วมันจะมีค่าอะไร ความยากของวินัยนี่เองที่ทำให้มันเป็นสิ่งที่มีพลังมาก เพราะไม่ใช่ทุกคนที่จะมีวินัย ไม่ใช่ทุกคนที่จะยอมฝืนใจตัวเอง ไม่ใช่ทุกคนที่จะยอมลงมือทำในวันที่ไม่มีแรงบันดาลใจ แต่คนที่ทำได้ คือคนที่คู่ควรที่จะประสบความสำเร็จจริงไหมคะ และความจริงอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องยอมรับคือ ไม่มีใครที่มีวินัยได้ในทุกเรื่อง ตลอดเวลา แม้แต่คนที่มีวินัยสูงที่สุดในโลก ก็ยังมีบางเรื่องที่พวกเขาขาดวินัย มันไม่เป็นไร เราไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ เราแค่ต้องมีวินัยในเรื่องสำคัญสำคัญที่จะส่งผลต่อชีวิตของเราในระยะยาว ขอให้จำไว้ว่า วินัยเป็นเหมือนกล้ามเนื้อ ยิ่งใช้มากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งแข็งแรงมากขึ้นเท่านั้น และเมื่อกล้ามเนื้อวินัยของเราแข็งแรงขึ้น การมีวินัยในเรื่องอื่น ๆ ก็จะง่ายขึ้นด้วย ตอนนี้ฉันอยากให้คุณลองจินตนาการถึงตัวคุณเองในอีกหนึ่งปีข้างหน้านะคะ ลองนึกภาพว่า คุณเป็นคนที่มีวินัยในการทำสิ่งที่สำคัญสำหรับคุณทุกวัน โดยไม่มีข้อแม้ ไม่ว่าคุณจะรู้สึกอย่างไร ลองนึกภาพว่า ทุกเช้าที่คุณตื่นขึ้นมา คุณปฏิบัติตามแผนของคุณ ทุกเย็นก่อนเข้านอน คุณใช้เวลาทบทวนความสำเร็จเล็ก ๆ ในวันนั้น ทุกวันที่ผ่านไป คุณเติบโตขึ้นเล็กน้อย และเมื่อวันเหล่านั้นรวมกันเป็นสัปดาห์ เป็นเดือนเป็นปี คุณจะกลายเป็นคนละคนเลย ลองนึกภาพว่า เมื่อคุณมองย้อนกลับไปในอีกหนึ่งปีข้างหน้า คุณจะภูมิใจในตัวเองแค่ไหนที่คุณไม่ได้แค่ฝัน ไม่ได้แค่พูด แต่คุณได้ลงมือทำจริง ๆ ความแตกต่างระหว่างคนที่แค่ฝัน กับคนที่ประสบความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่พรสวรรค์ ไม่ได้อยู่ที่โชคชะตา ไม่ได้อยู่ที่โอกาส แต่อยู่ที่การลงมือทำอย่างมีวินัยนั่นเอง มารี ฟอริโอ นักธุรกิจ นักเขียน และโค้ชชื่อดัง เคยกล่าวไว้ว่า Success doesn't come from what you do occasionally, it comes from what you do consistently. ความสำเร็จไม่ได้มาจากสิ่งที่คุณทำเป็นครั้งคราว แต่มาจากสิ่งที่คุณทำอย่างสม่ำเสมอต่างหาก ชีวิตของเราถูกหล่อหลอมขึ้นจากการตัดสินใจเล็กๆ ที่เราทำทุกวัน การเลือกที่จะลุกขึ้นหรือนอนต่อ การเลือกที่จะอ่านหนังสือหรือเล่นโซเชียลมีเดีย การเลือกที่จะออกกำลังกายหรือดูทีวี การเลือกที่จะเรียนรู้ทักษะใหม่หรือเล่นเกม แต่ละการตัดสินใจอาจดูเหมือนไม่สำคัญ แต่เมื่อรวมกันแล้ว มันจะกำหนดว่าเราจะเป็นใคร ในอีก ห้า ปี สิบ ปี หรือ ยี่สิบ ปีข้างหน้า และวันนี้คุณมีโอกาสที่จะเลือกอนาคตของตัวเอง คุณจะเป็นคนที่ยังคงรอแรงบันดาลใจ หรือคุณจะเป็นคนที่สร้างวินัยให้ตัวเอง คุณจะเป็นคนที่ปล่อยให้ชีวิตถูกกำหนดโดยอารมณ์ความรู้สึกชั่วขณะ หรือคุณจะเป็นคนที่กำหนดชีวิตของตัวเองด้วยการตัดสินใจที่ชาญฉลาด คุณจะเป็นคนที่ยอมแพ้เมื่อเจออุปสรรค หรือคุณจะเป็นคนที่ฝ่าฟันทุกอุปสรรคด้วยความเพียรพยายาม คำตอบนั้นอยู่ที่คุณแล้วนะคะ ก่อนจบวันนี้ฉันอยากให้คุณลองทำอะไรสักอย่างนะคะ ตอนนี้เลย ให้คุณตัดสินใจเลือกสิ่งเล็กๆนะ สักหนึ่งอย่างที่คุณจะทำทุกวัน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ไม่ว่าคุณจะรู้สึกยังไง อาจเป็นการอ่านหนังสือ สิบ นาทีทุกคืน การเขียนไดอารี่ ห้า นาทีทุกเช้า การนั่งสมาธิ ห้า นาทีก่อนนอน การดื่มน้ำ แปด แก้วทุกวัน การคุยกับคนในครอบครัวที่เรารักทุกวัน หรืออะไรก็ได้ที่จะช่วยให้คุณก้าวไปสู่เป้าหมายของคุณ แต่ให้จำไว้ว่าทำให้มันง่ายมากๆ ทำให้มันเล็กมากๆ แต่ให้สัญญากับตัวเองว่าจะทำมันทุกวัน ไม่มีข้อแม้ ไม่มีกฎเกณฑ์ และถ้าคุณทำได้ ในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้า คุณจะเริ่มเห็นพลังของวินัย คุณจะเริ่มเปลี่ยนความคิดที่มีต่อตัวเอง คุณจะเริ่มเชื่อว่าคุณเป็นคนที่มีวินัย และเมื่อนั้นไม่มีอะไรจะหยุดคุณได้อีกต่อไปแล้ว ฝากแชร์ความคิดเห็นด้านล่างนะคะว่า คุณตั้งใจจะทำอะไรทุกวัน ฉันอยากรู้มากๆเลย และถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆของคุณ ช่วยแชร์ถึงเพื่อนเพื่อมาร่วมกันสร้างวินัยไปพร้อมๆกันค่ะ และติดตามช่องของเราด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆในครั้งต่อไปค่ะ จำไว้นะคะ คุณไม่ได้ขาดแรงบันดาลใจ คุณแค่ขาดวินัย และตอนนี้คุณรู้แล้วว่าจะสร้างวินัยให้ตัวเองได้อย่างไร พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ